ถ้วยมาหุงกับ
โอ้
ได้ทั้งไก่ทั้งอิหยังนะยอดทั้งแค้น
ตก
ดอกคอนแคนบ่มียอดแล้ว
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็อยู่ป่าเป็น มื้อที่สองแล้ว ตื่นเช้ามาก็เดี๋ยวสิได้พากันไปหา ลัดเสานะ นี่ก็เริ่มจากซ้ายแหละ <laughs> บ่แม่นเสาเลย
พอไปแล้ว
เออ ลมก็ แห้งขนาดมื้อนี้
แต่มันค่าหนาว
เออ แต่ว่าขึ้นมารอบก่อนพัดบ่ได้ลมเลยเนาะ
มีลม อากาศพอดีขนาดเลย
พอเลยเป็นก็เป็นมือที่เฮาขึ้นมาเลย โอ้
ได้จังหวะ
สวยขนาด เดี๋ยวมื้อนี้มีนายพรานใหญ่มาพร้อมเดี๋ยวถ้าเบิ่งจักเพิ่นสิได้สงสัยอุกใจอยู่แหละ
สบายดียามเช้าพี่น้อง
เออไปต่อไก่บ่มื้อนี้
ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวสิลงไปพุ่นแหละ
มันเป็นตาอยู่บ่เพียงพันอูอาอูอาอยู่เนี่ยนี่
จังว่านี่ละหันเลิกแล้วมาเลยจำเป็นแล้ว
จำเป็นแล้วเนาะ
ใครไม่ได้ก็ติดตามเบิ่งนี่แหละ
เออ เอา เดี๋ยวไปทำในพันใหญ่เขาก่อน สิได้ ทีมงานเขาก็นอนอยู่เทิงพี่ โอ้ไปหมดแล้วบ่ โอ้ไปหมดเลยได้อ้าวโธ่ เห็นแล้วนี่ฮะมีแต่อุปกรณ์ไก่ทั้งนั้นเลยเด้อเนี่ย อุปกรณ์ไก่ต่อเพิ่น
โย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 เฮ็ดหยัง
อะไร
เฮ็ดหยังจับแก๊ส
สบายดีสบายดี
สบายดีตอนเช้า
มาเบิ่งว่าอันมีหยังพอต้มบ่แถวเนี่ยนะ
โอ้บ่มีบ่มี
เออ บ่มีเนาะ
ไปแล้วได้บัดนี้ได้
เออในพันใหญ่เขาเด้
ไปแล้ว
ไปเลยเออเอา มันๆเด้อ
หารุ่นนำกัน
บอนทีมงานเขานอนกะ โอ้ในเต็นท์กะนอนสบายเลย โอ้ย ตดหยัดเขาได้เนาะ <laughs> แต่แตกขึ้นเลย <laughs> เอานอนต่อ มื้อเช้านี่ ตื่นมาก็พากันไปหาตัดเสานะก็ได้อยู่ มันอยู่ทุกคนนะ นี่ ทีมงานเขาก็พากันกลับมาเลย ยังจะพันแหนดได้
คักยังได้รับคืนนี้
จังได้บ่บอน มันอยู่บ่
โอ้
มันอยู่เนาะ
เบิ่งสีเสื้อก็พอ
เบิ่งสีเขียวบ่
คนมานนะ ยันแต่มันมานเกินนั่นแหละ
บ่ ไหนไก่ทำงานอยู่บ่
โอ้ยมื้อนี้บ่ ได้อันต่อไก่เลย
มันนี่บ่ได้ต่อไก่
หาบ่อนต่อบ่มี
โอ้
ลมบุกโอกอยู่โก้ยวะบ่มั่นใจเลย
ก็ถือว่าบ่มันเนาะ
บ่มันเลยพันไก่ยังบ่ได้ไก่
อ๋อ ได้บ่เท้ามันอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
นะ โอ้ยมันไปหาเลาะหากกไม้อันให้ก็บ่เห็นจัก กก นกตัวหนึงก็บ่เห็นบินผ่าน
เออ
<laughs>
ล่มมาเรียรอเนาะ
ลมแด่ฟดโอกโอกกงไม้กกตอกย่านงาไม้หกชหัวก็บ่ได้ <laughs> ขึ้นมาอยู่ด่านแซ่บ ย่านงาโด่งแล้วมันหล่นใส่
เอออันตรายได้เข้าป่าเข้าดงช่วงนี้
อืม
นะทีมงานก็หัวสลอนอยู่ หนึ่งนะเขานะ บ่
หนึ่งแล้วล่ะ
หนึ่งแล้วเลย เมื่อนี้เขาไปหลอกกับมันอยู่ได้ นี่
โอ้ย
โบแมน
มันเลือดได้หูมัน
ได้ต้นนี้ต้นนี้ได้ <laughs> นี่โบแมนต้นนี้ อันนี้ของไผ่นี่ฮะ ฮะ
ผมค่อยนี่แหละ
บาดอกแต่ผมมันแท้
มาน
โอ้
มานเกิน
มันเกินมาเนี่ยเนาะ
มานลายก็ติด
สีเสือโบเกียว
เออ
โอ้แน่นอนแน่นอนเนาะ
มานลายเดี๋ยวติดเหลืองเอาตัวหนึ่งพ่อ
นี่ใช่ นี่ใช่ในผ่านเนาะ
ฮะ
หักขั้นมาอย่างนั่นนี่จะอยากดางเลยนะ
ตัวหนึ่ง บ่ได้ บ่ได้
อยากดางแล้วขั้นมาอย่างเนี่ย
คันนานมาแล้วแม่นรถเฮ็ดกินทาก็บ่ผิด
คันมาไวๆแล้ว แม่นแล้ว แม่นเพิ่นได้แล้วมื้อนั้นยิ้ม
แม่น เพิ่นได้แหละ
ยิ้มแน่น้อยหนึ่งดอก
แต่ก็บ่ได้ได้เพราะว่าทีมงานว่าได้ยินเสียงเพิ่นไอบาทหนึ่ง2 บาทผู้ใด
เสียงเพิ่นไอได้เหมือน
อาจจะมีแนวติดมือติดตีนมาก็มี
ขี้ต้มนั่นแหละ <laughs> เหมือนแล้วเจ็บคอบ่เราไอ
เออ
เอา นี่ก็พักกันพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะหน่อย พาแหนดมาเดี๋ยวจังเฮ็ดกิน
ยังนายพราน
ยังให้ผ่านครับแนะ
กระตำก็ไม่ก็เดาะมา ย่านมีท่าน
อ๋อโธ่มันคักขนาดรถไก่กะ อันนี้เดี๋ยวเฮาสิก่อยได้เฮ็ดก่อยอ่ะ
ถึงอย่างง่าย
นี่ได้
หากระตื้น
หากระเดิน
พักสายตาหน่อยนึง
ก็ห้องมาพักสายตา
อะไรเฮ็ดปิ้งเฮ็ดก้อยวะเนี่ย
เฮ็ดก้อยเฮ็ดก้อย
โอ้คักแล้วมันครับเนาะ
เจ้าสิก้อยบ่
เช้านี่
บ่เฮ็ดแล้วเลย
อันนี้
มานก็มานเลยยังสิให้เฮ็ดอยู่ จักบาท
อย่าว่าม่านเลยเฮ็ดเองเอาเลยมันยังอะเนาะ
ป้า
งมบ้าบ่โยอย่าว่าไฟตกน้ำ
บ่แม่นดอกได้
ฮะ
น้ำว่างนี่อาบก็อยู่นี่
อาบก็อยู่นี่กินก็อยู่นี่
กินก็อยู่ใส่ก็อยู่นี่
ทั้งขี้ทั้งเหี่ยวอยู่นี่มัน เอ้าสามสี่ เออ อันนี้เนี่ยผู้ว่าก่อนกะ ได้แหละ
จริงจริงปัดเอา
วัดละ
ไปพัดก่อน
พัดอย่างนี้เลยให้กว้างๆนั่น
โอ้คักขนาดนั้น
ถ้าควัดยับขึ้นทีเลิกๆฮะยับขึ้นไปพุ่นบ่ต้องควัดคุ้มเก่ามันนะ
เดี๋ยวจะหน่อยหนึงแล้วก็เดี๋ยวเฮาพักแล้วก็สิก้อยกันบัดนี้
ลงป่า
ลงแล้ว ใกล้หรือไม่อะ
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ยังบ่ทันมาพันแหนเพิ่นนะ บ่ฮู้ว่าลงทางบ่หรือว่าแนวใด แต่ที่แน่ๆนะ คิดว่าบ่ได้อิหยังอยู่แล้วมื้อนี้ คันเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาไวกว่านี้ มาไวได้ ยิ้มมาพร้อมอีก
บ้านนาน้อยกินแต่น้ำขึ้นได้แล้ว
บ้านนางิ้วบ้านนางิ้วก็เป็นผู้
ไปเด้ สร้างต้นไม้แล้วก็ขุดคุ้มอยู่อีก
เป็นบ้า ต้นกันต้นกันล่าง
แป้งนัว แป้งนัวแป้งนัว
หับปุ๊บ คุณปั๊บหับปั๊บ เป็นงอตกกระน้ำอยากห้องเหียได้ยิน แบตก่อนนะ
ใส่สิละลายมันยังแซ่บ จักเป็นนะยัง มั่วชั่วไปหมดเลยนะ
มีแต่อุ่น
บ่มีหยังแน่นอน
มากินอย่างนี้ที่ครับ
อืม
เขาเอานี่มาการคือดาว
บ่พอกินนู่นนี่
แล้วปะ คนที่บ้า เรื่องได้เลย 6 ทิศนะ
เรียบร้อย โอ้โอ้มันได้เนี่ยเนาะ มาซาแต่ก็มันนะ
ธรรมชาติและมันนี่เฉยแค่นี้ โยมาชายังบ่ได้
เขาอัน เขาประเมินเจ้าสองอย่างหนึ่งลงทางสองบ่ได้
โอ้ โอ้ โอ้
จะได้ถ้วยมาหุ้งกับ
ได้ทั้งไก่ทั้งหยังนะยอดทั้งแค้น
ดอกคอนแคนบ่มียอดแล้ว
เออดอก
จะได้มาหุ้งละถ้วยมาหุ้งละสิลงคน
มันเลย
โอ้ย
หลับแล้ว
ตามเคยอยู่แล้ว
มันก็ได้ตัวนึง
ได้อยู่แล้วมัน
หาก็ได้บ่เนี่ย ได้วางมานี่
เอาบ่ ถามแต่บ่บอนนะบ่ถามข่อยจักดีบ่นี่เอาโว้ย ได้ยังเป็นน่ะนะ
คำตอบมีอยู่แล้ว
ข่อยนี่แหละ
น่าจะมีอยู่แล้วนะ
เออ โอ้โห
เป็นมานได้มื้อนี้ล่ะ
ได้ปะ
เออเป็นได้ตัวนึง
มาเลย
สัตว์ง่ายที่
เด้อในหมอนะของข่อยเด้อนะ เออ เบิ่ง
ปลาตัวย่างไก่เลยเนาะ
โอ้
แซวไก่
ได้ไก่ตัวหนึ่งเนาะมันอยู่มันนี่
ขันอยู่
กะ
ยิงสามตัว
พอมี เออ
ยิงบ่ตายสองตัว
เออ
โอ้เสีย
เบิดไก่แถวนั้น
ได้ตัวหนึ่ง
ว่าอยากไปล้ำแถวนั้นแล้ว เอาในแล้วซาดไป บ่มีไก่ขันขันแต่เดียวกลับมาเวียน
เอามาไก่
บ่ สากนี่ก็สากเหมือนสากไม้ขะยุงบ่
น่าสิแม่นประดง
ไม้ขะยุง
ไม้ขะยุง
ไม้กระดง
มันไล่คนประดงไหนประดงน้ำเขาซะ
บ่ไม่ขยุง เอาต้องมีหลักการไหนบ่สิไปนำ
บ่คันมันไล่กว่าแล้วแม่นเอียงไปทางเขาโลด
เบิ่ง เพิ่นเช็คแล้วนี่
ไหนได้
ไม้ประดง
ดงน้ำโลดนะ
นี่เยอะมันแน่หัวอยู่ไม้ประดง
ไม้ขะยุงน่ะมันต่างจับมาก
ต่างกว่านี้เนาะ
คิ้วหอมหุยเนาะ
อืม
โอ้ยไม้ขยุง
ลองดู
อ่ะโอ้โห
ดมเบิ่งกับไม้ขะยุง
ดมเบิ่งอันทางต่ำนะ
ขะยุง ถากอยู่หั่นกินมันน่ะพุ่งไปแล้ว
นั่นเหรอ
ดมเบิ่งทางต่ำนะ
เออเอายังบ่ยอม
เดี๋ยวไม้ขะยุงมันเว้าได้คำเดียวนะ
กระเทินว่าพิษเลยเด้ กระเทินว่าพิษแล้วก็คอยเอาให้มันถึงจนได้นี่นะเดี๋ยวนี้ หมูบ่
ใส่หน้าผากมันโลดโอ้ ดูสมองเลย
ขามจิเนาะ
ตาย
โอ้ยโอ้ย
เบิ่ง
ขาม
เดี๋ยว
พากันเขาไปก็ ลมแห้งไปหาโกงมาให้ก็จนซอยบ่เห็นแล้วก็เลยกลับมา พอกินมัน กินข้าวเที่ยง
เอาอยู่นี่ก็ได้ฮะ
พักผ่อนแล้วก็
อ๋อไก่นี่
รอบบ่าย พอกันมาขึ้นมา
ปิดเลย
กินข้าวนำกันทุกคน
ไปเอาสิ่งเอาสิ่ง
อืม อืม ว่าจะโดนเอาเที่ยง อันนี้อยากไปต่อในหันลองเบิ่ง มันจะน้องคุณ
มองเลยนะฮะ
อืม
มันคันไก่ตัวนั้นคัน
แซ่บไหมบ่
บ่กินกับลาบบ่มีผัก
แล้วซ้ายทางมันเป็นแซ่บหมดอะ
อืม
มันแกง
เป็นไงพ่อสาว คักบ่
โอ้สุดยอด
ก้อยไก่เนาะ
อาหาร
อืม
อาหารป่า
ของแซ่บเลยบัดนี้
อาหารเฮาแหละบ่แม่นอาหารป่า
อืม เดี๋ยวกินแล้วนี่ก็พากันไปเลาะต่อบัดนี้
อืม พอยังบ่ได้ยังต้องไปให้ได้นะ
อืม
บ่ได้บ่มาบ่
โอ้โอ้ยอย่าไปเฮ็ดนั่นน่ะได้
จะนอนบ่ได้มาแล้ว
หน่อยบ่ได้มาเลย <laughs> ก็ยานบ่ได้มาเลยบ่แม่นหยังดอก
ไปจนมาได้ยังมา
เออใครนี่
ตัวไก่สองตัว
อืม
ไปนอนอยู่ ปันก็ก้อนลอยแล้วเฮ็ดเรียก
ว่าแล้ว พอแล้วไก่ส้นเนี่ยลายเนาะแต่ว่า
ซ้ำบ่
รู้สึกว่ามันเสี้ยนได้
เสียนแล้ว
ตัวไก่นะ
ไก่ฮะ
รู้ว่า
แต่คอยก็ยังเสียน
อืม
ไปต่ออยู่ต้องเรือพอเฒ่ามาเปิดเทียงต่อ
เออ
โอ้ยว่ายัน
เจ้าซ้ำเอาบ่นะ
มันอยู่นะมันซ้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พุ่นละสิได้พากันไปหาเลาะต่อได้บัดนี้
อยู่ใกล้ๆกันบ่
ไปแล้วก็ไม่ได้ใต้น้
อ่ะนี่ได้ น้ำกินเฮากะ นี่ อยู่ผู้นี่เฮาต้องขุดนั่นนี่แหละ เพื่อให้มันซึมสายมาเด้อ ใส่ดื่มกินนะ ก็อย่างน้อยก็กันตองแหน่จักหน่อยนะ โอ้ ทีมงานเฮากะ
เป็นหูจัก เบิ่งกะลาขึ้นมาบาดไม้เถิงกะลาจะเอามือ
ว่าเครื่องอยู่กกแต่น้ำฮะ บ่ทันเขาทำ เขาไปแล้ว
ทีมงานเฮาได้
เออ
เอาแล้ว
ไปเฝ้าน้องน้ำ
เออไปเผาน้องน้ำ
นี่
นี่แหละนี่ <laughs> นอนเผามืดมือผมไปเผาน้องน้ำอีกเลย โอ้โห
มันเอียนะ
ไหนได้ เฮ็ดอิหยังอีเลยเจ๊แตงอิหยังอีเลย
ส้นเข้าไว้เลย
เออ แน่นอนเนาะ โอ้ยอิหยังยุกๆอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดอิหยังน่ะ
ต้องการสว่างเสียงจริง
โอ้หนักเลย
ว่า
อัน
เดินนี่กันร้อน
ต้องบอกว่าสำลมคนบ่า ตอนนี้ก็รอบบ่ายทุกคนรอบบ่ายก็เดี๋ยวเฮา เอากระแตบนี้ไปใส่นะ บางได้นี่เสียงไก่ป่าคันอยู่นี่นะอยู่ในนี่ ไก่ป่าส่วนนี้หลายๆทุกคนแต่ว่า เอามันบ่ได้นะเสียนได้เลยรอ ทีมงานเฮาก็ มื้อเช้านี่ก็บ่บอนได้ตัวหนึง เสียงมันกัน บ่บอนได้ตัวหนึงแล้วก็ พันแอดได้ตัวหนึงทุกคนนะ ก็ถือว่ามานรอบนี้ เดี๋ยวเฮาใส่กระแตบ ใส่ปะแถวคอนนี่แหละทุกคน นี่เดี๋ยวเราใส่นี่นะ คือนี่ มีอันกาบที่ว่ามันเอามากินนี่ อยู่นี่ แล้วก็ใหม่ๆก็มีได้นี่ ตัวนี้ อ๋อ จะเป็นโกนยังเข้าไปนะ อันนี้ เดี๋ยวเราใส่อยู่เทิงนี้เลย อันหนึ่ง โอ้ มาอยู่ลุ่มแฮง มีแต่ฮอยมันเอามากินเลย เดี๋ยวเราใส่อยู่ลุ่มนี้แหละ เจอหมูทุกคน หมูป่า โอ้โธ่ มันกำลังสิมาละ มากินน้ำนะ เดี๋ยวนั่งเพิกอยู่ในบ่อนแคมน้ำนี่ หว่างใดนี่ มันมานะ มันเห็นเฮาก่อน <laughs> พอดีปั๊บมาย่างมานะ มันก็มาคือกัน โอ้โธ่ หมูโตบ่ใหญ่ได้ ประมาณ 2 ศอกปลายละ ทางลุ่มนี่มันสิเป็นน้ำ มันน้ำเป็นร่องอยู่ มีแต่ฮอยมันทุกคน มีแต่ฮอยมันมาดุดนะ คือสิมากินซุมื้อนะ อ่ะ หว่างใดนี่กะไปหาใส่กระแตบ แล้วกะไปจอบนกลงกินน้ำทุกคนนะ แต่กะบ่ได้หยังนะ ส่วนหลายก็มีแต่นกน้อย นกใหญ่นี่คือบ่เห็นมันลงได้ แล้วกะมื้อนี้เจอหมูพร้อม เจอหมูแต่กะเห็นนั่นตั้งแต่หลังมันทุกคนนะ พอดีมาแล้วมันตื่นเสียงเฮาย่างนั่นแหละ พอดีเฮาก็กำลังย่างไป มันก็กำลังสิลงมากินน้ำพอดี พอดีประสบกันเลย แล้วก็มันตื่นเฮาแล้วมันก็แล่นไปเลย เอ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นทุกคนนะ บ่ได้หยัง ได้กระแตตัวหนึ่งตั้งแต่ <laughs> เช้าพู้นแหละนะ เอ้า แล้วจั่งใดก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า วิดีโอหน้าทุกคน พบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย